นะคะ ทีมหมอครอบครัวของรพสตชัยบุรีนะคะ ก็จะออกเยี่ยมบ้านนะคะ วันนี้เราก็มากันหลายคนนะคะ
โอ้
มา
อัดวิดีโอไว้เลยอ่ะ
สู้ๆคุณหมอเป้นะคะนำทีมด้วยคุณหมอเป้นะคะป้านวยค่ะ แล้วก็แพทย์ประจำตำบลนะคะอ่าแล้วก็เป็น ซี จี ด้วยนะคะ น้องพึ่งค่ะ ประธานประธานอสมหมู่สี่นะคะ พอดีวันนี้ลืมหวีค่ะก็เลยต้องหวีผมก่อนนะคะกว่าจะได้ออกไป วันนี้ต้องขอบคุณ คนขับรถกิตติมศักดิ์นะคะ เป็นประธานอสม หมู่หนึ่งนะคะ
อ๋อนี่ยังถ่ายวิดีโออยู่ครับ
ต่อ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  บรรยากาศอบอุ่นนะคะ ข้างหลังเราก็นั่งกันสี่คนนะคะ
ใครจะช่วยเติม
อบอุ่นมากเลยค่ะ
เพิ่มพลังใจ
เกือบไม่ได้ไปนะคะ ประธานหมู่สี่
ให้ฉัน
ลืมหวี
ได้เริ่ม
ไม่ได้หวีมา
ต่อสู้อีกครั้ง
เรื่องนี้ค่ะเตียงถังแรกนะคะ
บน หนทางไกล
ก็คุณหมอเป้นะคะ คุณหมออริยวิทย์ก็นำทีมนะคะ
กำลังใจ
ก็
จากใครหนอ ขอเป็นทางให้ฝันให้ไฟ
ค่ะวันนี้นะคะ
ให้ช
เราก็มาเยี่ยมผู้ป่วยที่หมู่แปดนะคะ
ีวิต
แต่ว่าก่อนจะถึงบ้านผู้ป่วยเราก็พาทีมงานมาเยี่ยม
อ๋อ
ห้องฉุกเฉินหมู่แปดค่ะ
โอ้สวย
สวยงามมาก
สวยงามมาก
โอ้แล้วอ่ะ
ที่เขาเชิญ
นี่เขา
อ้าวเนาะ
เขายอดขาดนะ
น้องเน่นอธิบายยิตี้
ไอ้นี่มันเป็นเม็ดนางลมนะ
โอ้ยดังลม
นางลมดำ
อ๋อ
นางลมดำอันนี้อันนี้
ราคาค่อนข้าง
อืม
นางลมดำอันนี้นางฟาง
ใช้ได้อ่ะค่ะ
อืม
มันเตตั้งกัน
อืม
ไม่มีขายนะคะวันนี้
โอ้สวยมากเลย
ปกติ เอ่อกิโลกรัมละแปดสิบนี่แต่ทางหมู่บ้านขายกิโลกรัมละห้าสิบบาท
อืม
ค่ะโอ้ขาด
นี่ขายทุกวันวันนี้
อืม
ขายที่ไหน
เอาขายภายในหมู่บ้านแล้วก็รับออเดอร์ทั่วไปไง
รู้แหล่งแล้ว
จ้า
<laughs> รู้แหล่งแล้ว
ห้าสิบบาทนะปกติแปดสิบนะ
มาซื้อที่นี่
ไหนเอามาสามโลสิ
อ่า ทุกวันนะมีขายทุกวัน
มานุ้ยสร้างไว้รูหนึ่งแล้ว
วันนี้
มันออก
หมดแล้วไหมวันนี้
วัน นวดช่างมาเลยก็ไปดู
อ๋อค่ะ
ขอ
น้อยก็ไปทุกอย่างเลย
ต้องต้องตอนตอน
โล
ฮะ เก็บได้แล้ว
เก็บ อันเดิมมันก็จะไม่ออก
ไม่ออกครับมันไม่ออก
ใน
ป้าเอากิโล
ต้อง
วันที่โลก
ด้วยไป
ต้อง
ร้
ไปป้า
วันวันต้องวันเย็นเลย
างความหวัง
นี่แล้วเขาเก็บ
เดี๋ยวเย็น
ว่า
เขาเก็บเช้าวันนี้
ขาดมันหาย
เอาป้าไม่ได้ก็เก็บ
ใคร จะช่วยเติม
อันนี้
เติมพลังใจ
น้ำ
ให้ฉัน
อันนี้แผ่นนี้นะ
ได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง
แผ่นนี้ปกติเราจะไม่รองนะนี่รองจะรองผ้าดำนะ
บนหน
อืม
ให้มันชื้นไง
ทางไกล
อืม
แสดงว่ามันมันยากตรงการดูแลสิ่งแวดล้อมใช่
การดูแลใช่ใช่ แล้วก็น้ำน้ำก็
จากใครหนอ
ไม่ใช่
ขอเป็นทาง
อ๋อ
ให้ฝันให้ไฟ
อ๋ออ๋ออ๋อนะคะ ก็กำลังจะ
ให้ชีวิต
อ่าทีมงานนะคะนำโดยหมอเป้นะคะ
ได้มีแรงใจ
แล้วก็พ่อนำชุมชน ผู้ช่วย
ให้
เนนนะคะ
ดวงใจ
ก็จะ
ลุกโชนความหวัง
นะคะ ก็เราจะเอารถลงมาไม่ได้นะคะลงมาไม่ได้เพราะทาง
กำลังใจ จากใครหนอ
ค่อนข้างลำบากนะคะ ก็ต้องเดินเข้าไปนะคะ
ขอเป็นทาน
ทีมงาน
ให้ฉัน
อยู่
ได้ไหม
อันนี้หลายคนนะคะ ก็ประกอบด้วย
ดัง หยาดฝน
ประธาน
บนฟ้าฟ้า
อสม เนนนะคะ
ไกล
ที่
ประธานอสม
หยาดริน
แพทย์ประจำตำบล
สู่พื้
ผู้ช่วยนะคะ แล้วก็เป็นอ่า
นดิน แห้งผาก
ผู้ช่วยแพทย์แผนไทยนะคะ อืมค่ะ ค่ะมีผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะ
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาน ให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาน ให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน
เออเชื่อแล้วมู่ไม่ไม่ครบเลยแล้วแล้วไม่รถมู่ฮะแล้ว
บนฟ้าฟ้าไกล ที่หยาดริน
ฮะ โอ้ก็ก็ก็เล่นเลย
สู่พื้นดินแห้งผาก
แต่ละรวดแล้ว
ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล
ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก